สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LankhunJan Family นะคะ วันนี้แม่จ๋านะคะพาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บดอกสโหน่นะคะ ไปทำเมนูกับข้าวกันค่ะ ขับรถนะคะ ระหว่างทางผ่านไปบ่อนะคะ เห็นนี่เลยนะคะ ดอกสโหน่นะคะ ขึ้นสีเหลืองอร่ามเต็มถนนเลยนะคะ ก็เลยจะเก็บไปทำกับข้าวกันนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ ว่าจะทำเมนูอะไร เมนูวันนี้นะคะเราจะมาทำไข่เจียวดอกสโหน่นะคะ ซึ่งดอกสโหน่นะคะมีสรรพคุณสามารถช่วยต่อต้านเซลล์มะเร็งได้นะคะ แถมยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดเลยค่ะ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ป้องกันไม่ให้ผิวพรรณเหี่ยวย่นหรือหยาบกร้านก่อนวัยนะคะ ดอกสโหน่นะคะเป็นพืชดอกที่มีรสจืดและเย็น มีสรรพคุณช่วยแก้พิษร้อนถอนพิษไข้ ลดความร้อนในร่างกายและแก้กระหายน้ำนะคะ ประโยชน์ของดอกสโหน่นะคะ สามารถนำมาต้มน้ำดื่มใช้เป็นยาขับปัสสาวะได้นะคะ มีสรรพคุณเป็นยาถอนพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย รักษาแผลสดนะคะ และยังอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารนะคะ มีคุณสมบัติช่วยให้ทำงานของลำไส้นะคะดีขึ้น มีฤทธิ์ช่วยสมานแผลในลำไส้ด้วยนะคะ สโหน่นะคะยังมีคุณค่าของสารอาหารทางโภชนาการมากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะแคลเซียมและฟอสฟอรัสนะคะ ที่มีหน้าที่สำคัญร่วมกันคือ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันค่ะ ดอกสโหน่มีเมล็ดที่มีสรรพคุณช่วยแก้อาการประจำเดือนมาไม่ปกติของผู้หญิงด้วยนะคะ ประโยชน์ของดอกสโหน่นะคะ ยังช่วยบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะอุดมไปด้วยวิตามิน A ซึ่งช่วยชะลอความเสื่อมของดวงตาทำให้การมองเห็นเป็นไปปกติ และชัดเจนแม้ในที่มืดนะคะ ดอกสโหน่นะคะมีฤทธิ์ช่วยลดอาการลำคออักเสบนะคะ ละลายเสมหะขับเสมหะ และอีกทั้งช่วยบำรุงอวัยวะร่างกายต่างๆ ทำให้รู้สึกเจริญอาหารค่ะ อีกทั้งดอกสโหน่นะคะ ยังบรรเทาอาการปวดศีรษะหรือปวดไมเกรน โดยดอกสโหน่นะคะมีสรรพคุณในการช่วยดูแลรักษาตับ และทำให้สามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติด้วยล่ะค่ะ ยังไงกันบ้างคะสรรพคุณดอกสโหน่มีมากมายเลยใช่ไหมล่ะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง LankhunJan Family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ